สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KR Smart Car ครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่1คันครับเป็น Isuzu D-Max All New 1.9 เกรด S ครับรถปี 2021 จดทะเบียนใช้งานปี 2022 ครับคันนี้มาเปิดราคากันอยู่เพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวก VAT เพิ่มนะครับส่วนซื้อเงินผ่อนนะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษต้องการนู่นนี่นั่นแบบไหนนะครับผมสามารถทักหาแอดมินได้เลยครับอ่ะมาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับผม ก็สำหรับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าเขี้ยวสั้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟสวยๆนะครับผมอันนี้ก็มีไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับมาคู่กับไฟตัดหมอก ที่ติดตั้งมา ต่างหากนะครับผม สีสันนี่คือได้ค่อนข้างเดิมทั้งคันนะครับคุณลูกค้า นี่เลยเดิมๆสวยๆนะครับแล้วก็เรื่องของล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับยางปี 21นี่เลยนะครับเป็นยาง Bridgestone ติดรถมารถเพิ่งจะวิ่งประมาณ 40,000 กิโลนะครับ แล้วก็ไปเช็คศูนย์ให้แล้วก็เขาบอกว่ายังใช้ได้อยู่อีกนานเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับตรงสเปคแคปตรงนี้ก็จะเป็นงานสติกเกอร์นะครับผมกระจกมองข้างก็พับธรรมดานะครับพับมือธรรมดาแต่ว่าปรับเลนเนี่ยได้ปรับเลนไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนมือเปิดจะเป็นมือเปิดดำแต่ว่าเจ้าของเดิมนะเขาเอาที่โครเมียมมาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ คิ้วกันสาดยังไม่มีนะครับผม ภายในด้านนี้ก็จะมีในส่วนของเรื่องกุญแจนะครับจะได้เป็นดอกธรรมดาแบบนี้มา1ดอก นะครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับเลนไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมี ถุงลมนิรภัยนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยย่นรอยขาดนะครับไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับ ข้างหลังอาจจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังที่พื้นนั่งนะครับส่วนพนักพิงก็จะเป็นงานผ้าเหมือนกันนะครับ ลองชมกันครับผม ภายในสะอาดสะอาดครับ ส่วนโครงสร้างคันนี้ นะครับผมนี่ตรงแคปตรงอะไรก็เนี่ยพวกเขาเรียกว่าอะไรนะรอยมาร์กต่างๆนะครับทุกจุดยังอยู่ครบ นะครับ โอเคครับผมมาดูตรงขอบกระบะตรงนี้กันนิดนึงนะครับซีลกาวเดิมๆนะครับผมซีลกาวเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเดิมสนิทเลยครับคันนี้คุณลูกค้าทุกท่าน คันนี้เราจะขายเน้นเป็นความเดิมนะครับขายความเดิมดีกว่าขายความเดิมขายความสวยนะครับแล้วก็มาในราคาที่ย่อมเยาครับผมด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็กตัว น่าจะเป็นตัว LDA นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แชสซีดำๆนะครับผมสวยๆท่อพักเงาๆ เดิมทุกจุดนะครับยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยท่อเดิมๆทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะครับ โอเคก็ด้านข้างนี้ก็มีกัน เท่านี้ครับก็เดี๋ยวไปรับชมด้านท้ายกันต่อครับผมสำหรับด้านท้ายนะครับผมคันนี้ก็มีแม็กไลเนอร์ของเดิมจากศูนย์นะครับแล้วก็ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาตัวเริ่มต้นนะครับมือเปิดเดิมทีก็จะเป็นมือเปิดดำเหมือนด้านข้างประตูเลยแต่ว่าเขาเอาที่โครเมียมมาครอบนะครับส่วนเหล็กค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับงานไทเทเนียมก็ยกให้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใส่มาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องถอดไปทำอะไรนะครับผมก็ยกให้ลูกค้าท่านถัดไปเลย ง่ายๆแล้วก็เนี่ยขอบกระบะนะครับผมห่างเท่ากัน นะครับชิดห่างเท่ากันไฟท้ายไม่มี ร่องรอยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านนี้ก็สวยๆนะครับผมเนี่ยสีสันได้เดิมทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ตามเหลี่ยมตามสันต่างๆนะครับรอยบุบรอยอะไรไม่มีเลยเดิมจริงๆคันนี้ โอเคก็ภายนอกก็มีกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อและเดี๋ยว ให้ดูความสวยความงามความสดความใหม่นะครับว่าประมาณไหนนะครับ แต่เมื่อกี้ลองเอามือแบบลูบๆคอนโซลแล้วร่องรอยนี่คือแทบไม่มีสะดุดมือเลยแล้วก็เนี่ยตาม ขอบตามซอกประตูแคปอะไรพวกเนี้ยนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับก็เดี๋ยวคุณลูกค้าดูด้านนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถด้านนู้นแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันว่าท่อดังหรือเปล่า ท่อเงียบๆนะครับผมท่อเดิมๆนะครับคุณลูกค้า ก็เลขไมล์ด้านนี้ก็40,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านนี้ไปเลยเดี๋ยวถอยหลบก่อน ในคอนโซลด้านหน้านะครับผมร่องรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลย นี่นะครับ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยเลขไมล์ก็แค่ 43,000 กว่าโลเช็คระยะเข้าศูนย์ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ นี่บัตรเข้าศูนย์ต่อไปก็เข้าที่ระยะ 53,000 ได้เลยนะครับ 53,000 โลเข้าได้เลย แล้วก็เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะครับก็จะคลาสสิกหน่อยเล่นแผ่น CD ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นระบบจอรุ่นใหม่ก็ ใส่แผ่นไม่ได้แล้วหรือว่าตั้งแต่รุ่น LDA ขึ้นไปก็คือใส่แผ่นไม่ได้ ถ้าอยากคงความคลาสสิกก็แนะนำรุ่นนี้เลยก็ระบบแอร์ก็ปรับ manual นะครับผม ช่องเสียบสายเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับช่อง <coughs> วางแก้วช่องวางเก็บของอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกียร์ตรงกลางแบบนี้ โอเคครับผมเราก็จะมีในส่วนของเรื่องสมุดคู่มือนะครับคุณลูกค้า สมุดคู่มือมีให้เต็มเล่มเลยขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ นะครับอยู่ในเล่มครบๆเต็มเล่มแบบนี้นะครับแล้วก็อีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการเข้าศูนย์นะครับแล้วก็พวกกรมธรรม์พวกนี้นะครับผมของเจ้าของเดิมก็ลองไปเช็คดูแต่ว่าพอรถมีการปล่อยหรือว่ามีการซื้อขายกันแบบนี้คือทุกอย่างมันต้องตัดขาดจากเจ้าของเดิมทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นใบเกี่ยวกับการเข้าศูนย์นะครับคุณลูกค้า ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ นะครับค่าแรงค่าอะไรค่าวัสดุสิ้นเปลืองค่าจ้างร้านภายนอกอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ หลายตังค์อยู่นะครับ อันนี้เข้าศูนย์เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ นะครับ น้ำมันเครื่องตีเพชร นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบใบเช็คทั่วๆไปนะครับผม เช็คจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นนะครับผมจะเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเช็คระยะตามที่ศูนย์กำหนดนะครับผมแล้วก็ ป้ายภาษีนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าลูกค้าได้สังเกตหรือเปล่าก็คือมันขาดไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราต่อให้วันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับแล้วก็ที่บังแดดอันนี้ไม่มีกระจกสองหน้าให้นะครับฝั่งนี้ถุงยังไม่ได้แกะออกนะครับ ส่วนฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมอาจจะมีแบบรอยนิดๆนะครับผมรอยนิดๆนิดๆจริงๆนะครับอาจจะแบบเปื้อน นิดๆหน่อยๆนะครับผมนิดๆหน่อยๆจริงๆส่วนที่เหลือนี่ก็คือเลี่ยมๆเลยนะครับสภาพก็ 98% ได้นะครับผมอาจจะแบบเป็นรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆที่ว่ามีติดมานะครับ ขอท่านที่รับได้หรือไม่ก็สปาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะหายไปในที่สุดครับก็สำหรับภายในก็มีกันเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชม เครื่องยนต์กันต่อได้เลยครับผม มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับคุณลูกค้า สำหรับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 เดิมๆเลยนะครับผมรอยมาร์คทุกจุดอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับผมแผ่นเพจทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมทั้งหมด น็อตแก้มน็อตฝาไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เดิมสนิททุกจุดแล้วก็ระบบ EGR ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องท่อจะเป็นท่อเดิมๆนะครับแคท ท่อแคทก็ อันนี้ ยังมีท่อแคทอยู่ นะครับ เบรก ABS นะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมสนิททุกจุดนะครับ ก็ สำหรับ คันนี้นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับผมส่วนซื้อเงินผ่อนนะครับต้องการส่วนลดต้องการของแถมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแจ้งแอดมินได้เลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่สาขานครปฐมนะครับก็ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งเขามาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันก็ฝากติดตามไปด้วยครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ